เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการค่ะ
ส่วนของผู้ปกครอง
ที่ห้องประชุมนาเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหิน
ของเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลนะคะ
นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี รองประธานสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมการประชุมก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระ ที่ประชุมได้ร่วมเป็นเกียรติในการมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับข้าราชการและลูกจ้างประจำเทศบาลเมืองหัวหิน ที่เกษียณอายุราชการปีนี้มีจำนวน สิบ ราย พร้อมร่วมรับมอบรถวีลแชร์ผู้พิการจำนวน ห้าสิบ คัน โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง มอบให้กับทางเทศบาลเมืองหัวหิน โดยมีนายอภิคุณสิริคุณชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเป็นตัวแทนมอบ จากนั้นเป็นการรายงานและติดตามผลการดำเนินงานด้านต่างๆของเทศบาลเมืองหัวหิน อาทิ ติดตามความคืบหน้าโครงการเทศบาลว้าว ที่มอบหมายสำนักช่างดำเนินการอาทิ การติดตามการปรับปรุงถนนดำเนินเกษม การปรับปรุงสวนสาธารณผลกิ่งเพชร การปรับปรุงสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน การปรับปรุงอาคารเรียนในสังกัดเทศบาลให้มีเอกลักษณ์ การชี้แจงความคืบหน้าหลังเทศบาลเมืองหัวหิน เข้าร่วมประเมินคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น และเทศบาลเมืองหัวหินสามารถคว้ารางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยสิบสี่
ปีหกสี่ก็เหลือแปดร้อยตัน
ในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าสู่รอบการประเมินในรอบสุดท้ายอีกด้วย
งาน ที่จะเป็นงานรื่นเริงงานเลี้ยง